การเป็นลมหรือว่าการสลบไปเนี่ยนะฮะในอุลามะเขาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนที่หมดสติมัซฮับนะอิหม่ามชาฟีอีและก็อิหม่ามอะห์มัดนะครับก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่าสำหรับคนที่สลบหรือว่าหมดสภาพไปเนี่ยนะฮะตามทัศนะของท่านอิหม่ามชาฟีอีก็แบ่งเป็นสองกรณี
ครับ
นะครับอันแรกก็คือว่าการหมดสตินั้นหมดสติไปทั้งหมด ช่วงของการถือศีลอดเลย
ครับผม
ทัศนะอุลามะบอกว่าแบบนี้เนี่ยการถือศีลอดเนี่ยใช้ไม่ได้ละเพราะว่าการถือศีลอดนั้นจำเป็นที่จะต้องมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เขานั้น อยู่ในช่วงการระงับจากการกินการดื่มและชาวะ
ครับ
อันนี้ถือว่าจำเป็นต้องกอดอชดใช้หลักฐานที่อุลามะใช้นะครับในมัซฮับชาฟีอีเองและก็อะห์มัดเองนะครับก็ใช้ว่ายัตรุ ตอามะฮุวะชะรอบะฮุวะชะฮวะตะฮูมินอัจลีในหะดีษซอฮีฮ์นะครับรายงานโดยอิหม่ามบุคอรีเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะได้บอกถึง นะเรื่องของหะดีษกุดซีที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับคนที่ไม่ถือศีลอด
ครับ
นะเราบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นน่ะต่างก็ทิ้งอาหารของพวกเขาเครื่องดื่มของพวกเขาและก็ชะฮวะอารมณ์ของพวกเขาเพื่ออะไรเพื่ออัจลีเพื่อเพื่อฉันเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการที่เขาทำเพื่อฉันเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าอัลเลาะห์ก็จะตอบผลบุญให้เป็นพิเศษ
ครับ
คราวนี้ในหะดีษเนี่ยมีเขาเรียกว่าอิลละห์หรือว่าเหตุผลของการละทิ้งการ การกินการดื่มเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของการชะฮวะในการถือศีลอด เพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าการกินต้องไม่กินสองการดื่มต้องไม่ดื่มสามชะฮวะคราวนี้คนที่สลบเป็นลมเนี่ยเขาไม่กินใช่ เขาไม่ดื่มใช่ เขาไม่มีชะฮวะใต้แต่ว่าเขาไม่ได้ทิ้งเนื่องจากการถือศีลอดแต่เขาทิ้งเนื่องจากว่าเขาหมดสติ
ครับ
แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าเขาทำเพื่ออัลลอฮ์หรือไม่เพื่ออัลลอฮ์แต่เขาหมดสติไปเฉยๆอุลามะจึงบอกว่าด้วยเหตุนี้เนี่ย การถือศีลอดของเขาจึงใช้ไม่ได้หรือไม่นับว่าเป็นการถือศีลอดไม่นับว่าเป็นการถือศีลอด บางกรณีอย่างเช่นเขาเนียดตั้งแต่ตอนตีสี่ว่าเออเดี๋ยวฉันจะถือศีลอดนะมากินซะโฮดกินไปแล้วก็เป็นลมเอง อันนี้แสดงว่าเขาเป็นลมก่อนเวลาซะโฮดการถือศีลอดของเขาก็ต้องชดใช้นะครับ
ครับ
ในอายะกุรอานวะมันกานะมารีรอนอะลาซะฟารินฟะอิดดะตุมินอายามินคอรใครก็ตามที่ป่วยหรืออยู่ในการเดินทางนั้นจงถือในวันอื่น ต้องถือชดในวันอื่นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นประเด็นแรกหมดสติสลบเป็นลมไปตลอดระยะเวลาการถือศีลอดตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ อันนี้ต้อง ชดใช้
ใช้
โอเคสองนะฮะสลบไปก็จริงแต่ว่าฟื้นมาบางช่วงของการถือศีลอดเช่น พอเข้าเวลายังมีสติอยู่ ยังโอเคอยู่
ครับ
นะแต่พอเข้าเวลามาได้ห้านาทีสลบเป็นลมตื่นอีกทีก็หลังแก้บวช หลังละศีลอดละนะพุทธมะเขาบอกว่ามีบางส่วนที่เขานั้นได้ถือศีลอดเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว แม้จะเล็กน้อยก็ตาม ห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีถือว่าอะไรถือว่าการถือศีลอดของเขาในวันนั้นใช้ได้ครับปัญหาไม่ต้องชดใช้ไม่ต้องกอดอไม่ต้องอะไรทั้งนั้นก็ถือว่าอัลเลาะห์ให้ไป อิหม่ามนะวะวีได้กล่าวไว้ในเรื่องนี้นะครับอิหม่ามนะวะวีได้กล่าวไว้ว่า อัซฮอัซฮุอัลอักวานทัศนะที่มี น้ำหนักที่สุดนะของอิหม่ามนาววีคือทัศนะชาฟีนั่นเองนะครับ
ครับ
ยัชตะริตอัลอิฟากะฟีจุซอิมมินฮุ เงื่อนไขหนึ่งนะฮะของการที่ถือศีลอดใช้ได้ก็คือว่าเขาจะต้องฟื้นคืนขึ้นมามีสติขึ้นมาแม้ว่าจะเพียงแค่นิดเดียวก็ใช้ได้
ครับ
ก็คือในทัศนะของอิหม่ามชาฟีและก็ในทัศนะของ อิหม่ามอะห์มัดนะฮะก็ถือว่าฟื้นมานิดนึงก็ถือว่าใช้ได้น่าจะเป็นทัศนะที่ว่ามีน้ำหนักที่สุดนะครับ
ครับ